ยุคใดคนมีศีลมีธรรมนะมีบุญ แล้วก็ ละอบายมุขนี่นะ จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะ อย่างที่เห็นเนี่ย แต่ถ้าหากว่าอะไรนี่นะเสื่อมจากศีลธรรมแต่ศีลธรรมไม่ได้เสื่อมนะ ศีลธรรมคือสิ่งที่ถูกต้องดีงามก็ยังคงอยู่ แต่คนมันเสื่อมลงมาเนี่ยนะอ๋อ ยุคนั้นละข้าวยากหมากแพงแห้งแล้งเหี้ยนเตียนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ผลหมากรากไม้ก็จะไม่มีรสโอชา โรคภัยไข้เจ็บก็จะเกิดขึ้นเยอะ อายุขัยมนุษย์จะสั้นลง การทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆจะเกิดขึ้น นี่เลยจ้ะโอ้เป็นต้นนะเป็นต้น ภัยพิบัติอะไรต่างๆทางธรรมชาติเนี่ยโอ้เยอะแยะ อัคคีภัยเงี้ยวาตภัยอุทกภัย โจรภัยโอ้เยอะแยะมากมาย ก็อย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยเลย เพราะฉะนั้นขอบิณฑบาตแต่ใครจะเอาอบายมุขเข้ามาเนี่ยนะ คิดดีแล้วหรือเนี่ยมันหายนะเนี่ยจะบอกให้เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่า อย่าไปทำงั้นครูผู้ใหญ่เคยเห็นเนี่ย หลายๆกรณีเลยแหละ เห็น อาป้ากับหลานรักกันมากนะเอาเอาเอาที่เห็น ป้ากับหลานเนี่ยรักกันมาก เออพอเล่นไพ่กันเล่นๆนะ เอาตังค์กันแค่ บาทหนึ่งมั้งหรือเท่าไหร่เนี่ย เออทะเลาะกันนะ เห็นจะจะป้านอกบ้านไปยืน ลำพึงหลาน ขึ้นไอ้ขึ้นนู่นขึ้นนี่โอ้เยอะแยะไปหมดเลย สารพัดเลยเนี่ยบาทเดียวอ่ะ เออทะเลาะกันเกือบตายเนี่ย แล้วเคยเห็นเพื่อนเนี่ยนะ ทะเลาะกันปั๊บเดียวทะเลาะกันเลย ชกต่อยเพื่อนเพื่อนรักกันด้วยนะ เวลาหน้ามืดขึ้นมาเนี่ยนะผีพนันเข้าสิงเนี่ย โอ้โห เพื่อนกับเพื่อนไม่เป็นเพื่อนแล้วกันเนี่ย ลุยกันสะบั้นนั่นแหลกเลยเนี่ย เออแปลกดีเหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นคิดกันให้ดีว่าคิดดีแล้วหรือจะเอาอบายมุขขึ้นมาไม่ถูก สิ่งที่ควรทำไม่ทำไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำ สิ่งที่ควรทำคือ ปราบ เป็นกัลยาณมิตรให้ก่อน อ่า สอนกันสอนกันเป็นกัลยาณมิตรให้ให้แสงสว่างก่อน ชี้โทษให้เห็น ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้สอนว่าอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเราเป็นชาวพุทธเราเป็นมนุษย์ จะต้องศึกษาว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิด อะไรคือความเจริญอะไรคือความหายนะเราศึกษาอย่างนี้ ก็ชี้ช่องให้เห็น นี่ต้องสอนก่อน ไฟไหม้สิบครั้งโจรปล้นร้อยครั้งเองนะ เออโจรปล้นยังเหลือบ้านนะ เอาไฟไหม้ยังเหลือที่ดินนะ โอ้โหแต่ผีพนันเข้าสิงที่ดินหมด โฉนงโฉนดหมด นี่เลยจ้ะ สารพัดหมดเลยความเดือดร้อนแล้วขโมยขโจรเกิดขึ้นเยอะของวัดยังหายเลย ของชาวบ้านก็หายถูกงัดแงะกันมา โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยการคอร์รัปชันแรงต่างสารพัด ที่จริงมันควรจะเลิกกันทุกคนเลย มนุษย์ทุกคนคือต้นบุญต้นแบบ คือดวงตะวันดวงหนึ่งที่จะต้องเป็นผู้ให้แสงสว่าง ดังนั้นครูผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในการที่จะเอาน้ำเมาเข้าตลาดก็ดีหรือเอาอบายมุข ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเลย ใครมีเรื่องราวที่เคยเห็นคล้ายๆครูผู้ใหญ่นะที่เล่าเรื่องป้ากับหลานงี้นะ เพื่อนกับเพื่อนหรืออย่างนั้นอย่างนี้นะ เขียนข้อมูลมาเลย เดี๋ยวจะอ่าน ให้ฟังเลย เพื่อจะได้ศึกษาเรียนรู้ทั่วๆกันนะ พุทธบุตรก็อย่าอยู่นิ่งเฉยเลย เราต้องทำหน้าที่ผู้ให้แสงสว่างนะบอกกันต่อๆกันไปเถอะ